อ่ะช่วยเก็บเอาหินเนี้ยไปฟันในตรงนี้ จุดเออจมนะ
เอ้ากูพลาดอีกแล้ว
หนาวเกินว่ะ แตก
กูพลาดอีกแล้วกูจะว่าไง
เอาหินเอาเอาเอาเท้านั่นแหละนั่นแหละ
ถามจริงไม่แข็งตายเหรอ
นั่นสิ
จริงๆก็แข่งอยู่นะ <laughs> มาละ
อะไรแข็งอะไรแข็ง
ไปถึง ไปถึงนี่แหละฮะอ่าบัวแข่งละ
หัวใจแข็งใช่ปะอ๋อหัวใจแข็ง เราหิวให้แป๊บเดียวก็
เอากูจะไปรู้เรื่อง
เต็มแล้ว
ตกน้ำเลย อ้าวกูเป็นอะไรกันวะกูตาย
อ่ะกินอาหารให้มันฟื้น เราเราอยู่เฉยๆไว้นะ
ต่อ
ทำยังไงให้ผมเข้าไปอยู่ในโลกของคุณได้ล่ะครับ
เนี่ย
เอาแอปเพลงไงครับ ยากตรงไหน
เออแอดเฟน
อ๋อเหรอครับ
เออรู้จักว่า friend zone รู้จักว่า friend zone
อันไง
friend zone ไม่ใช่ผม
รู้จักว่า
ผมไม่ใช่ friend zone ผมเป็นพี่น้อง
ก็ไม่ต่างกันหรอก
ไม่ต่างกัน
แต่การละ
เราเราเราเป็นคู่กันนะ
อัพ
แป๊บนึง
เสียงตึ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 งแบบรอบแบบรัวๆมาก
โอเคโอเค
เนี่ยคุณบีเห็นผมเอาโต้ให้แล้วครับคุณ
เอา
ไอ้อยากอ้าวตาย
บี
อะไรเนี่ย
หนาวใจ
อ้าวเจ้าของเซิร์ฟแตกครับทุกคน
อ้าว
ไปเกิดไกลเลยอ๋อสุดยอด
มันหนาวได้ไง
คือเขาเขากดรับของจนลืมดูตัวเอง
จังเลยทุกคน
เออมีคน
อ้าวเทพหมู
ที่ไง
อุ้ยเหี้ยอุ้ยเหี้ย
เทพหมูโดนชนไปหนึ่ง
เอาใหญ่
นายก็เป็นได้นะเสาใหญ่น่ะ
เอาละ
แต่นั้นใหญ่มากเลยนะ
เออจะดูไหมล่ะ
มาถึงเสาอะ
นั่นราคา เปล่าเห็นสอดด้านล่างไหมคะในมินิเนี่ย
เอาละ
นี่ไงมาเก็บไอ้แดงๆนี้ก่อนค่ะไม่งั้นมันจะยากค่ะ
โอ้
ใช่ค่ะ
ใจจังเลย
ว่า ผมผมฟัง
ใช่
ว้าว
ผมฟังไม่ถนัด คุณบีครับผมจะใช้เสียงแบบนั้น
ออกมาแล้ว
ผมจะใช้เสียงแบบนั้นมันเสียงสองผมผมชอบเสียงคุณบี
ถึงสอง
แต่เมื่อกี้บีมันก็น่ารักดีนะเว้ย
แบบ
กูไม่น่ารักหัวพี่
เออมึงหล่อเท่ก็ได้
โรเทอร์
นะไปสาว
ปิ้ว
เออ
นี่คือมันกวนฉัน เออต้องหาซื้อ
น้องอยู่นู่นเนี่ยเหรอผมจำได้มันจะอยู่ มันโดนแช่อยู่ หรือเปล่า
อุ้ยเหี้ย
ดี <laughs> ผมบอกแล้ว
อ่าพี่น้อยพี่น้อย
คุณโดนอะไร
มันตายก่อนละเออจมน้ำ
โอ๊ย ว่ายน้ำ
มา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 
มีไปเก็บสการะเร็ว
อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวจบ
ทำตรงนั้นนะ
หาย มันหาย
จริงๆนะเกิดใกล้เพื่อนนะคุณบี ขึ้นลิฟต์ขึ้นลิฟต์
เร็ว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 ก่อนลิฟต์จะขึ้นเร็วเร็ว
อะไร จุดนานแล้วคิดแค่
อืม
เนี่ยคนละมุมเลยละคิด
โควิดโควิดคนละมุมโควิดโควิดห่างกัน คนละหนึ่งจุดห้าเซนเอ้ยหนึ่งจุดห้าเมตร
หน้าชิดกำแพงเลยผมเนี่ย